วันนี้
สรุปแล้ว
29ก็ยังกินปลาเหมือนเดิม วันนี้เราไปจับปลา
เจ้าอีกกลับเมื่อใดลูกพี่
บอบอบอพรุ่งนี้ไม่ปลาแล้ว
พรุ่งนี้ปลาเรายังเหลืออยู่นะ
บอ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 
อ๋อเดี๋ยววันที่หนึ่ง
อันเนี้ย
เบียร์กับ
ทำปลาทอดไงคะ
บอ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 
ไปชัยภูมิ
พรุ่งนี้หมูกระทะหมูกระทะพรุ่งนี้กินหมูกระทะกัน
พักก่อนไม่ไหวปลา
เออพอแล้วพอกันพอกัน
ถามไอ้เอ๊ะดูดิว่ามันอยาก
แหม
เบื่อแล้วสิ
อันนี้กินปาร์ตี้กินเหล้ากินเบียร์กินปลาเหมือนเดิม
บ่ได้เจ้าบ่ได้
อืม
ไป
ตุ๋ยมากกินตุ๋ยบ่มากบ่ได้
บ่ได้บ่ได้
บอเขารับปาก
อืม
คุ้มมาวันที่1แดงไปวันที่5
ลูกเขาที่มาเที่ยวจะพุ่มอยู่
อืมไงลูกหลานมา ปาร์ตี้กันที่บ้าน
ตอนอยู่ก่อน
นี่หน่อยเมื่อกินต้มปลาดิหน่อย
บ่
โอ้โอ้บอกบอกอีกเบิ้ลบอก
เอามึงกินข้าวกับหยัง